สุภาพสตรีท่านหนึ่งที่มีประสบการณ์กับโรคที่ผู้หญิงในปัจจุบันนี้เนี่ยพบกันมาก ไม่ว่าจะเป็นเนื้องอกช็อกโกแลตซีสต์ซึ่งเป็นประสบการณ์ที่เธอประสบมาด้วยตัวเองว่าวันนี้จะมาแบ่งปันให้กับพวกเราได้ฟังกันนะครับ ขอต้อนรับอาจารย์ลดาวดีวรรณวิทย์นะครับ หรือว่าอาจารย์อุ๋มนั่นเองครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะไอ้ความวิตกกังวลเนี่ยบางทีมันเป็นมากกว่าโรคอะค่ะ
อืม
คือเมื่อเดือนเมษาปีที่แล้วนะคะก็ไปตรวจร่างกายประจำปีค่ะ
ครับ อ๋อฮะ
คุณหมอเนี่ยก็ทำหน้าซีเรียสมากแกก็บอก
อืม
ไอ้ก้อนดำๆที่ในถุงน้ำเนี่ยมันน่ากลัวมากก็นึกถึงอาจารย์พิเชษฐ์ขึ้นมานะคะเพราะเคยเคยพบกันในงานศพของพี่ที่รู้จักกันบอกว่าอาจารย์ถ้าเกิดว่าเราเป็นมะเร็งขึ้นมาอาจารย์พูดมาเลยแนะนำมาเลยว่าเราจะทำอะไรบ้าง
ฮะ ครับ อืม อืม
อาจารย์บอกก็กินไอ้บิมเนี่ยแหละ
อ่า
อาจารย์พิเชษฐ์ก็บอกว่าอุ้ม
อืมอืมอืม
กินไปเลยเนี่ย มื้อละสองเม็ด
ครับ
นะคะวันหนึ่งก็เป็นหกเม็ดเราศรัทธาแล้วเราเชื่อมั่นในอาจารย์พิเชษฐ์
อืม ครับ
ปรากฏว่าพอครบสามเดือนก็ก็ทานไปอีกเดือนหนึ่งนะ
อืม
พอทานไปอีกเดือนหนึ่งโอ้ยมีความมั่นใจว่า คราวนี้ถึงไหนถึงกันพอคุณหมอตรวจโอ้ยใจนี่เต้นตึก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 นะ พอคุณหมอเริ่มตรวจเข้าไปเนี่ยนะคะเป็นอัลตราซาวด์ที่ใส่ไปในร่างกายแกก็บอกว่า
อืม
นี่คุณมาทำไมเนี่ยคุณนี่เรียบร้อยดีทุกอย่าง
อืม
คือมันดีใจอย่างบอกไม่ถูกอะค่ะ
อืมอืมอืม
Operation BIM ไปเสริมภูมิคุ้มกันทำให้ระดับภูมิคุ้มกันเพิ่มขึ้นมา
ครับ
ทำให้เซลล์เม็ดเลือดขาวแข็งแรง เพราะฉะนั้นเซลล์เม็ดเลือดขาวไปขจัดได้หมดเลยพวกนี้นะคะ
อ๋อ
รวมทั้งเนื้องอกด้วย พวกนี้มันเป็นสิ่งแปลกปลอมนะคะเป็นสิ่งที่ไม่ใช่ร่างกายต้องการ เพราะฉะนั้นร่างกายมีปฏิกิริยาต่อต้านเลยทันที คุณบุ๋มโชคดีมากค่ะ
<laughs> ครับ โอเคครับ
ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับว่าอาการเริ่มต้นมันเป็นยังไงครับอาจารย์ครับ
อ๋อก็ พี่ก็ไปตรวจสุขภาพประจำปีทุกปีนะคะแล้วเสร็จแล้วก็เขาก็จะมีโปรแกรมมาให้เลยนะคะ
ครับ
อา
อาจารย์ค่ะแล้วก็มีอันหนึ่งก็คือไปดูอัลตราซาวด์ช่องท้อง
อืม
อืม
ซึ่งก็จะเห็นระบบกระเพาะ มดลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อา
คุณหมอก็ ที่เกิดเนี่ยก็คือปีห้าสองนะคะหลายปีมาละคุณหมอก็ดู
ค่ะ
ทางซ้ายก็พบเนื้องอกที่มดลูกนะคะประมาณ
ค่ะ
สองถึงสาม เซนปรากฏว่าไอ้ทางขวาเนี่ยค่ะอาจารย์ค่ะมันจะมีถุงน้ำ ในรังไข่ซึ่งไม่ได้ใหญ่นะคะแต่ว่ามีช็อกโกแลตซีสต์เนี่ยอยู่ข้างในปรากฏว่าคุณหมอก็เลย
อืม
concern มากคิดว่านะคะแกก็ปรารถนาดีมากก็เตรียมจะส่งไปตรวจ กับคุณหมอที่เก่งเฉพาะทางอะไรต่างๆ
ครับ ครับ
ทีนี้ดิฉันก็กลับมาถึงบ้านคือหน้าตาที่วิตกของคุณหมอทำให้เรารู้สึกฉันป่วยแล้ว
อ๋อ
ก็นึกในใจพอดีเพิ่งไปงานศพพี่คนหนึ่งซึ่งเป็นมะเร็ง
ครับ
แล้วก็นั่งติดกับดรพิเชษฐ์ ดิฉันก็บอกว่า เรียกเรียกท่านว่าพี่พี่ ถ้าหนูเป็นมะเร็งอ่ะ แกบอกทำไมต้องไปเริ่มต้นประโยคแบบนี้นะบอกก็เห็นเราไปงานศพแล้วเดี๋ยวนี้คือเราไม่ต้องถามว่าป่วยเป็นอะไรคะเสียชีวิตเพราะอะไรคะไม่มีถามว่าตรงไหน
เออ อืม
อ๋อคือคิดว่าเป็นมะเร็งแน่ๆแต่มะเร็งอะไรอ่า
คือตรงไหนแล้วก็อีกอันหนึ่งคือติดเชื้อในกระแสเลือดที่เราจะ
อ่า
อ่า
ได้ยินจนแบบว่า
โอ้โหอันนี้น่ากลัวมาก
ใช่ไหมคะ
เพราะพี่เคยเป็น
ใช่ไหมคะ
รุนแรง
ค่ะ
แล้วเราก็ตอนหลังที่เราไปงานผู้ใหญ่อะค่ะ
ครับ
ก็จะไปลงเอยสองอันนี้
อืม
ทีนี้ก็เลยบอกพี่พิเชษฐ์เพราะว่าเรานั่งอยู่หน้าศพเนี่ยแกก็บอกว่าอุ๋ม ไอ้บิมสีเขียวเนี่ยแล้วก็ทำสมาธิบอกพี่หนูเป็นคนนะหนูว่าหนูพึ่งบิม บิมเขียวแน่นอนเพราะว่าสมาธิหนูก็แตกกระสานสั้นเซน
อืม
อืม
หนูก็นอนสมาธิได้อย่างเดียวอย่างอื่นไม่มีวินัยเลยอย่างเงี้ยค่ะทีนี้แทนที่จะไปตรวจตามที่คุณหมอ
อ่า
เอ่อประจำปีที่เขาเป็นที่ปรึกษาเรานะคะดิฉันก็โทรหาพี่พิเชษทันทีเลย
อ่า
บอกพี่พี่พิเชษหัวเราะแล้วก็เสียงอันอบอุ่นและเมตตาบอกอุ้ม สองสองสอง คือก่อนไม่ต้องพูดจากับใครเช้าสองเม็ด
เออ
อ่า
ก่อนอาหารกลางวันสองเม็ดแล้วก็ก่อนนอนนะคะสองเม็ดดิฉันก็ไอ้มื้อกลางวันนี้ลืมแน่นอนเพราะตกกลางวันพออยากกินก๋วยเตี๋ยวก็ไอ้ก่อนอาหารนี้ไม่มีวันเลย
อีกสองเมตร ไม่ทันละอ่า
อยู่นอกบ้านด้วยบางทียาไม่ได้ติดตัวไปอือหือ
นะ ใช่ไหมคะก็เลย
อืม
ต่อรองขนาดกลัวจนหัวหดนะคะอาจารย์ก็ยังต่อรองสามสามแล้วกันพี่คือตื่นเช้ามาไม่ต้องพูดจากับสามีก็สามเม็ด
อืม
ก่อนนอนก็หนูหนูขอดิ้งไวน์ก่อนนะคะแล้วหนูจะทานน้ำให้ไวน์หมด <laughs> แล้วหนูก็จะขอก่อนนอนอะไรเงี้ย
อ่าฮะ
ปรากฏว่าเคร่งครัดมากในชีวิตไม่เคยเคร่งครัดอะไรเท่านี้เลยค่ะอาจารย์
ไอ้สามสามเนี่ยนะฮะ
ก็มันบิวแล้วนี่ <laughs> มันบิวแล้วอ่ะ
สามสาม ใช่ แล้วกลัวมากเพราะว่านึกถึงหน้าตาญาติโยมไงฮะก็กลัวมาก แล้วก็ไม่เคยมีวินัยเท่านี้มาก่อนเอ่ออาจารย์พิเชษบอกอุ๋มสามเดือน ให้ทานหกเม็ดเนี่ยสามเดือน
แล้วมาพิสูจน์กัน
พูดด้วยน้ำเสียงอันแบบว่าของเธอจิ๊บจอย ในขณะนั้นเนี่ยก็มีบรรดาพวกเพื่อนผู้มากประสบการณ์แบบหวังดีประสงค์ร้ายทั้งหลายไอ้คนหนึ่งก็มาจับตัวดิฉันรับที่บ้านเลยไปเล่นโยคะ
อืม
บอกว่าเวลาผู้หญิงเราเนี่ยมีโรคพวก
อ่า
มันเกี่ยวกับฮอร์โมน
ครับ
เธอต้องไปสร้างฮอร์โมนให้มันสมดุล
อืมอืม
อ่ะ ไอ้อีกคนหนึ่งก็เป็นนักมังสวิรัติก็มาแนะนำเรื่องอาหาร
อ่า
ต้องเปลี่ยนพฤติกรรม
บอกว่าเธอจะต้องปรับปรุงชีวิตใหม่
ห้ามกินเนื้อแดง
แน่นอน
อืม
แล้วอาจารย์ขาหนูนะคะหมูย่างน้ำตกแล้วยังเน้นมันๆลืม
<laughs> อ่า
ทานไปเรียบร้อยแล้วอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้ว้ายแต่แล้วเราทานไอ้พวกนี้ไม่ได้นี่นา
เนื้อย่างไม่ให้กิน
ใช่
ของทอดไม่ให้
เออ
ใช
กิน
เออ่
เนื้อสีแดงไม่ให้กิน
ค่ะ ห้ามเด็ดขาด
นั่นหมดเลยอืม
ลืมทุกสิ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยพอสามเดือนปึ้มโอ้ยยังใจไม่ดีนะคะยังมีการแบบโอ้ยขอแทงกักเอาอีกสักเดือนหนึ่งก็ทานไปอีกประมาณร่วมๆเดือน
อืม
ทีนี้ ตัวดิฉันเองเนี่ยอยู่เชียงใหม่
ค่ะ
แล้วจะมีหมอที่เชียงใหม่ซึ่งเป็นหมอตรวจเพปซิเมียเนี่ยนะคะซึ่งเป็นอาจารย์หมอ
ครับ
คิวเนี่ยยาวมาก
อืม
พอครบสามเดือนคือเพื่อนเนี่ยไปจองไว้ให้ละเพื่อนเขาเป็นคนไข้หมอคนนี้ไปจองไว้ให้อย่างดี บอกเธอกินไปสามเดือนแล้วก็เดี๋ยวฉันมีคิวให้เธอ
คือฉันน่ะอยากรู้
ทุกคนลุ้นค่ะ
<laughs> อ่า
เออ
แล้วปรากฏว่าพอสามเดือนบอกไม่ยังไม่กล้าไปอ่ะกันเหนียวไว้อีกหน่อยละกันไอ้เพื่อนนี่ก็ต้องไปเลื่อนคิวโอ้โหเป็นที่ปั่นป่วนเพราะว่า
ระหว่างนั้นไม่ได้มีวิธีการดูแลอย่างอื่น
ไม่เคยไม่เคยค่ะแล้วเป็นคนไม่ทานยาเลย
แล้วแล้วแล้วเดี๋ยวผมผมย้อนไปนิดนึง
ค่ะ
คุณหมอที่ตรวจ
ค่ะ
พอพบปั๊บเนี่ยคุณหมอให้ให้วิธีการให้ยา
อ๋อไม่กำลังจะส่งไปตรวจปุ๊บปุ๊บปุ๊บต่
อ๋อเขาต้องการ
อ๋อ
อ
เช็คให้มันแน่ใจ
ค่ะแต่จริง
อ่า
พอเห็นปั๊บเนี่ยเรื่องเรื่องมะเร็งหรือเรื่องเอ่อเนื้องอกอะไรต่างๆเนี่ยหมอเขาจะไม่ใช้ครั้งแรกเขา
ค่ะ
อืม
ค่ะ
จะต้องมี second thought เสมออืม
ค่ะค่ะค่ะแต่ว่าไอ้ฟิล์มของไอ้ เอ็ม อาร์ ไอ เนี่ยมันไอ้ไม่ใช่
อ่า
no
อัลตราซาวด์
อัลตราซาวด์นี่มันชัดเจนมากมันเห็นชัดเจนแล้วก็ได้เอามาให้ให้ดรพิเชษฐ์ดู
อืม
ครับ
นะคะชัดเจนมากเลยสองข้างเลยเนี่ยนะคะ
อืม
แล้วแกก็จะขั้นตอนโรงพยาบาลนะคะอาจารย์ก็คือจะต้องพบหมอคนนี้
อืม อ่า
จากนั้นอย่างนั้นอย่างนี้
ส่งตรวจไปที่หมอเฉพาะด้าน
ดิฉันก็ดรพิเชษฐ์คนเดียวเท่านั้น เช้าสามก่อนนอนสาม
สี่เดือนผ่านไป
ไปถึงทีนี้ก็เป็นคิวตรวจคุณหมอก็ดุมากเลย
อืม
พอหมอเขาก็ตรวจปั๊บประโยคแรกดุมาก มาทำไมคะเนี่ย
อ้าว
ของคุณเนี่ยเรียบร้อยดีมาก
อันนี้อันนี้ไม่ใช่คุณหมอท่านแรกที่เป็นผู้ตรวจนะฮะ
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่คุณหมอท่านแรกเนี่ยไม่ใช่คุณหมอตรวจอัลตราซาวด์เป็นคุณหมอที่เวลาตรวจประจำปีแล้วต้องอ่านผล
อ่า
แล้วเราเจอกันทุกปีทุกปี
อ่า
อ่าอ่า
ทุกปีก็เป็นเหมือนญาติ
อ่าอ่า อ่าฮะ
ส่วนคุณหมอท่านนี้เนี่ยคือคุณหมอที่
เฉพาะด้านเลย
เป็นตรวจภายในเลย
เชี่ยวชาญทางด้านนี้โดยตรงเลย
เรียกว่าเขาเห็นหน้าเขายังรู้เลยว่าเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อืมอืม
พอแกตรวจเข้าไปปึ้มโอ้โหเรานี่กลัวมากเกรง
กลัวผลใช่ไหม
กลัวไม่กลัวผลด้วยแล้วมันบอกไม่ถูกอาจารย์มันก็เย็นๆนะนะฮะ
อืม อืม
แกก็บอกว่ามาทำไมคือเสียงเนี่ยดุคล้ายๆว่า คือที่เขามาเนี่ยเขาเพียบกันมาหมดแล้วแล้วแม่คนนี้เรียบร้อยดีไอ้เราฟัง
มาทำไม
เหมือนเสียงสวรรค์ค่ะ
อืม
พอออกมาคนแรกแทนที่จะโทรหาคือสามีไม่ใช่ด็อกเตอร์พิเชษฐ์พี่พิเชษฐ์เหมือนเด็กแบบ ชนะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือ
อย่างเงี้ยค่ะ
ที่คุณหมอบอกว่ามาทำไม คือไม่ได้มีอะไรผิดปกติเลย
ไม่มีและสะอาดเรียบร้อย
อ่ะแล้วสามเซนหายไปไหนแล้วล่ะ
นั่นไง ทั้งหมดที่หายเนี่ยคือวินัย ไปเล่นโยคะไปหนเดียวลงทะเบียนไป หนึ่งพันสองร้อย บาท
เนื้อสัตว์
ตลอดฮะ
ก็ยังทานเหมือนเดิม
ค่ะ
เหล้าไวน์
ติดมันด้วย
ติดมันชอบที่สุด <laughs> ไวน์นี้ต้องหนึ่งแก้วทุกวันคืออย่างนั้นอย่างนี้แล้วแต่จะสรรมา
อ่าอ่า
ก็คือไม่ได้ไม่ได้มีวินัยในการดูแลสุขภาพดีขึ้นเลย
ไม่มีไม่มีแล้ว
มีวินัยการกินบิม
กินบิมอันนี้ไม่เคยขาดเลย
อย่างเดียว
อืม
อืม
ไม่เคยขาดสมองจะจำแม่นอยู่เรื่องเดียวเพราะว่ามันเหมือนเป็นแบบ lifeguard ของเราอะคือถ้าฉันไม่ได้อันนี้เนี่ยสงสัยฉันแย่แน่ แต่ว่ามันก็อาจ ในอีกแง่มุมหนึ่งนะคะ
อ่า
ก็จะพูดกับทุกคนเลยและเพื่อนต่างๆนานาเนี่ยตอนนี้เป็นที่ปรึกษาด้าน
อืม
อืม
สุขภาพแล้วไม่ใช่ของเพื่อนด้วยนะคะของสามีเพื่อนของ พ่อเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้คือเมื่อปี
ห้า
ห้าสาม
ใช่ค่ะที่ที่มาออกรายการเนี่ยปีห้าสาม
ปีห้าสาม ที่คุณหมอทักว่ามาทำไม
ใช่
ไม่ได้มีอะไรเลย
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นน่ะเพราะว่าระยะเวลามันห่างกันหลายปี
หลังจากนั้นก็ตรวจทุกปี ก็ตรวจทุกปีก็สงบเรียบร้อยดีแต่ว่าดิฉันน่าจะทานสองเม็ดก่อนนอนทุกวัน
ครับครับคือหลังจากที่ไปตรวจคุณหมอ
ค่ะ ใช่
ก็เปลี่ยน ขนาดลดขนาดลง
ค่ะค่ะค่ะหกเนี่ยไม่ได้ทานแล้วก็เป็นก็ปรึกษาดรพิเชษฐ์
สองเม็ดก่อนนอน
ค่ะสองเม็ดก่อนนอนสองเม็ดก่อนนอน
แล้วหลังจากนั้นก็มีการตรวจประจำปีไปเรื่อยๆ
ทุกปีค่ะเรียบร้อยสงบราบคาบ
แล้วช็อกโกแลตซีสเป็นไงคะ
อืม
คือไอ้ระหว่างสี่เดือนนะคะอาจารย์ค่ะมันก็จะมีวันหนึ่งเนี่ยที่เราก็เราก็มีประจำเดือนเนี่ยปกติ เรามีความรู้สึกว่ามันมีอะไรมันหลุดออกมาจากร่างกายอ่ะ พี่ก็ไปตรวจสุขภาพประจำปีทุกปีนะคะแล้วเสร็จแล้วก็เขาก็จะมีโปรแกรมมาให้เลยนะคะ
ครับ
อ่า
อาจารย์ค่ะแล้วก็มีอันหนึ่งก็คือไปดูอัลตราซาวด์ช่องท้อง
อืม
อืม
ซึ่งก็จะเห็นระบบกระเพาะ มดลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
คุณหมอก็ดู ทางซ้ายก็พบเนื้องอกที่มดลูกนะคะประมาณ
อ่า
สองสาม เซน
แล้วตัวเราไม่มีอาการเหรอคะ
ไม่เป็นไรสักอย่างค่ะประจำเดือนอะไรก็มาปกติ
เออ เออ
อืม
ดีแล้วก็ค่ะ
แปลก
แล้วก็แข็งแรงนะคะ
อ่า
แล้วปรากฏว่าไอ้ทางขวาเนี่ยค่ะอาจารย์ค่ะมันจะมีถุงน้ำ ในรังไข่ซึ่งไม่ได้ใหญ่นะคะแต่ว่ามีช็อกโกแลตซีสเนี่ยอยู่ข้างในทีนี้ดิฉันก็กลับมาถึงบ้านคือหน้าตาที่วิตกของคุณหมอทำให้เรารู้สึกฉันป่วยแล้ว
อืม อ๋อ
ก็นึกในใจพอดีเพิ่งไปงานศพพี่คนหนึ่งซึ่งเป็นมะเร็ง
ครับ
แล้วก็นั่งติดกับดรพิเชษฐ์ ดิฉันก็บอกว่า เรียกเรียกท่านว่าพี่พี่ ถ้าหนูเป็นมะเร็งอ่ะ แกบอกทำไมต้องไปเริ่มต้นประโยคแบบนี้แกก็บอกว่าอุ๋ม ไอ้บิมสีเขียวเนี่ยแล้วก็ทำสมาธิ สองสองสอง คือก่อนไม่ต้องพูดจากับใครเช้าสองเม็ด
เออ
อ่า
ก่อนอาหารกลางวันสองเม็ดแล้วก็ก่อนนอนนะคะสองเม็ดดิฉันก็ไอ้มื้อกลางวันนี้ลืมแน่นอนก็ยังต่อรองสามสามแล้วกันพี่เช้าสามก่อนนอนสาม
อีกสองเมตร สี่เดือนผ่านไป
ไปถึงทีนี้ก็เป็นคิวตรวจไปถึงคุณหมอก็ดุมากเลย
อืม
พอแกตรวจเข้าไปปึ้มโอ้โหเรานี่กลัวมากเกรง
กลัวผลใช่ไหม
กลัวไม่กลัวผลด้วยแล้วมันบอกไม่ถูกอาจารย์มันก็เย็นๆนะนะฮะ
อืม อืม
แกก็บอกว่ามาทำไมคือเสียงเนี่ยดุคล้ายๆว่า คือที่เขามาเนี่ยเขาเพียบกันมาหมดแล้วแล้วแม่คนนี้เรียบร้อยดีไอ้เราฟัง
มาทำไม
เหมือนเสียงสวรรค์ค่ะ
อืม
พอออกมาคนแรกแทนที่จะโทรหาคือสามีไม่ใช่ด็อกเตอร์พิเชษพี่พิเชษเหมือนเด็กแบบ ชนะอะไรอย่างเงี้ยทั้งหมดที่หายเนี่ยกินบิมอันนี้ไม่เคยขาดเลย
อย่างเดียว อืม
ไม่เคยขาดสมองจะจำแม่นอยู่เรื่องเดียวเพราะว่ามันเหมือนเป็นแบบ lifeguard ของเราอะคือถ้าฉันไม่ได้อันนี้เนี่ยสงสัยฉันแย่แน่
แล้วหลังจากตัวเราดีขึ้นแล้ว
อืม
สุขภาพจิตดีขึ้นต้องใช้ว่าอย่าง
ดีม
ครับ
นี้นะเพราะจริงๆโรคภัยไข้เจ็บไม่ได้แรงอะไรเลย
ากค่ะ ค่ะ
อืม
จิตจิต
จิตจิตใช่
<laughs> พอจิตไม่ตกแล้วเนี่ยนะคะมั่นใจแล้วเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เคยแนะนำให้คนอื่นไหม
โอ้โห ยิ่งกว่าแนะนำอีกค่ะอาจารย์ขานึก
ค่ะ
ตัวดิฉันเองเนี่ยเป็นครูอนุบาล
อ่า
เดือนเดือนหนึ่งเนี่ยนะคะนี่พูดให้ดรพิเชษฟังด้วย <laughs> เจียดไปซื้อให้เพื่อนรับประทาน คืออย่างนี้ค่ะคือ
เพื่อนเป็นอะไรอ่ะ
สารพัดค่ะอ่ะเพื่อนคนแรกเนี่ยสนิทกันมากทานข้าวด้วยกันตลอดเป็น เอส แอล อี
อืม
แล้วก็ เธอก็ทานสเตียรอยด์เนี่ยคือว่าเหมือนกับว่าเธอจะไม่ได้ทานเมื่อไหร่เนี่ยจะรู้สึกว่ากลัว
อืม
อืม
เพราะว่าทานมา ยี่สิบ กว่าปีตั้งแต่สมัยเรียนจุฬา
เพราะ เอส แอลอีก็คือเป็นแพ้ภูมิแพ้ภูมิตัวเอง
ภูมิคุ้มกันอะไรที่มันกิน
ก็จะต้องมีการทานสเตียรอยด์เพื่อกดภูมิเอาไว้
ฮ่าฮ่าเขาทานมาตลอดเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะทานจน เรียกว่ายังไงฮะจนเคยชินอะเหมือนก็ว่ามันเป็นส่วนหนึ่ง
ต้องทาน อ่าฮะ
อืมเป็นยาเสพติดไปแล้ว
ทีนี้ ค่ะแล้วเขาก็เป็นความเชื่อมั่นในชีวิตเขาด้วยนะคะแล้วทีนี้
อืม
พอดิฉันหายปั๊บก็เริ่มโม้ ก็บอกว่าอย่างนี้แล้วกันฉันซื้อให้เธอทาน นะแล้วก็โทรหาพี่พิเชษ เออเพื่อนเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะคะเขาทานสเตียรอยด์อยู่ด้วย
ต้องทานยังไง
อืม
อืม
พี่พิเชษก็บอกว่าเอาอย่างนี้สองเม็ดก่อนนอนอ่าเอาอย่างนี้ก่อนนะ
ครับ
ถ้าจำไม่ผิดนะคะปรากฏว่า
อืม
พอหนึ่งเดือนผ่านไป เอ่อเพื่อนก็ไปที่เขาต้องเจาะเลือดตลอดนะคะ เอสแอลอี
ครับ
เนี่ยเขาต้องดูระดับอะไรของเขาตลอด ไอ้เราก็ซื้อให้เขาก็เสียตังค์ของเรานะ
อ่า
โทรมา เธออะไรให้ฉันกิน
อ้าว
พยาบาลบอกฉันว่าเลือดฉันน่ะหนืดใช้คำว่าหนืด ดิฉันก็เอาตายแล้วจ้ะอยู่ดีไม่ว่าดีนะตังค์ก็เสียไปเลย อีกครึ่งชั่วโมงอันนี้คือพยาบาลเจาะเลือดไปแล้วพยาบาลก็บอกเพื่อนดิฉันว่าพี่พี่ไปทำอะไรมาวันนี้เลือดพี่นืดหนืด
เลือดข้น
นะแต่ใช้คำว่าหนืด
อืม
อ่า
พออีกครึ่งชั่วโมงโทรมา หัวเราะ
อืม
โอมขอบใจมากนะเอาเปลี่ยนเสียงนะเปลี่ยนโหมด
อ่าทำไมล่ะ ทำไม
หมอบอกว่าฉันนะเพิ่งเลือดเป็นเหมือนมนุษย์คนอื่นเพราะว่าปกติเนี่ย ตรวจเลือดเนี่ยเลือดใสโจ๊ก
อ๋
แต่วันนี้
อืม
อ
พยาบาลเนี่ยต้องเหมือนกับว่าต้องใช้เวลาค่ะอาจารย์ที่จะได้เลือดตามที่ต้องการนะคะ
อ่า แปลว่าจริงๆแล้วเลือดเข้มข้นขึ้น
ถูกแต่ว่า
อืม
อืม
เด็กกันเนาะเด็กพยาบาลก็ใช้คำว่าหนืด
เมื่อก่อนเมื่อก่อนนี่คือเจือจาง
คือโจ๊กออกมาทันทีได้เลยอย่างเงี้ย
ใสเกิน
และดิฉันก็ ต่อไปนี้ซื้อกินเองนะยะอย่างเงี้ยด้วยความแค้นใจว่ายังไม่ทันไรโดนซะแล้ว
เออ
อ่า
เออก็คือว่าอาการเขาดีขึ้นหรือเปล่าฮะ
อ่าอย่างเงี้ย เขาดีขึ้นแล้วอย่างนี้ค่ะพอเขาก็ทีนี้ไปเสียเงินซื้อเองละ ก็ปรากฏว่าไม่ต้องใช้สเตียรอยด์อีกแล้ว
โอ
อืมอืมอืม
อัน้นี้คือสิ่งที่
ดีมันจะไม่เสพติด
ใช่แล้วก็เขาก็มหัศจรรย์มากนะคะ
เออ
ที่ที่เขาเรียกว่ายังไงฮะเหมือนกับหลุดจากการเป็นทาสของสิ่งนี้
อ่าฮะ
อืมอืม
ไม่งั้นสมองเขาเนี่ยถ้าวันไหนเขาไม่ได้เขาก็ลดโดสลงไปเรื่อยๆ
ค่อยๆอืม
จนในที่สุดเขาบอกเขาหยุดเองซึ่งจริงๆเขาห้ามหยุดเองแต่เขาค่อยๆลดเองแล้วปรากฏว่าวันหนึ่งเขาก็ทานไปได้หลายเดือนนะคะไอ
ครับ
เอส แอล อี เพื่อนคนนี้ปรากฏว่าหมอก็บอกว่า
อ่า
คุณ ต่อไปเนี้ยหมอจะไม่ให้สเตียรอยด์คุณแล้วนะเพราะร่างกายของคุณเนี่ยมัน
อ่าฮะ ปกติ
เหมือนเหมือนก็จะเป็นเหมือนนะคะเหมือนก็จะเป็นคนปกติแล้วเขาก็
อืม
<laughs> หนูไม่ได้ทานมาตั้งหลายเดือนแล้ว
อ่า
อืม
เขาก็โต้ตอบคุณหมอ
สารภาพกับหมอเองเลย
ค่ะ
อืม
คือส่วนใหญ่คนที่รับประทานเอ่อผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร
ครับ
ที่หมอไม่มีความเชื่อ
ค่ะ
เขามักจะไม่ค่อยกล้าบอกหมอ
ไม่กล้าหรอกค่ะ
เพราะถ้าบอกหมอจะห้ามให้กิน
ถูกแล้วหมอก็จะไม่รับประกันด้วยว่ามันจะมาตีกับยาที่เขาทานหรือเปล่า
อืม
อ่า
ครับนอกจากเพื่อนที่เป็น
แล้ว
เอส แอล อี แล้วมีเพื่อนคนอื่นที่อาจารย์อุ๋มแนะนำแล้ว
อืม โอ้ย
มีมีประสบการณ์ปฏิเสธไหมฮะ
มีสองรายนะคะอาจารย์ที่คุณต้นที่พี่ ประทับใจไม่ใช่ประทับใจเรียกว่าเรียกว่าอะไรมีความสุขอะค่ะ
อืม
คือทั้งสองรายเนี่ยรายแรกเนี่ยเป็น artist เป็นมะเร็งตับเนี่ยในระยะที่เรียกว่า คิดว่าสามแล้ว เพราะว่าต้องลงไปนอนแบบเลยไม่มีเรี่ยวไม่มีแรง
อืม
ทีนี้คนที่พี่เป็นห่วงนะคะคุณต้นมากกว่าไอ้เจ้าเพื่อนคนนี้คือภรรยา
อ๋อ ครับ
เพราะว่าเธอเหวี่ยงใส่ภรรยาแล้วภรรยาเนี่ยก็ใกล้บ้าแล้วว่า
อืม
อืมอืมอืม
งั้นเถอะ แล้วเสร็จแล้วภรรยาก็มาบอกเอออุ๋ม เธอหายได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็เล่าบิวให้ฟังแต่ต้นจนจบ
เขาเชื่อไหม
ภรรยาเนี่ยจะเรียกว่าเชื่อหรือไม่เชื่อไม่ทราบแต่ต้องการมีอะไรสักอย่างเข้ามาในชีวิตเพื่อที่เขาจะหลุดออกไปจากการถูกสามีเหวี่ยง อย่างนั้นนะคะ
อ่า
นะเพราะว่าป่วยคนหนึ่งเหมือนป่วยสอง ปรากฏว่า ดิฉันก็ไปพูดกล่อมอ่ะเขาก็ทานสามสามสามแต่ไม่ได้ทานน้ำมังคุด อยู่ๆจากคนที่นอนอยู่กับบ้านแล้วก็สังกตายเหมือนกับท่อนไม้เนี่ย
อืม
ไปแสดงงานเดี๋ยวไปโผล่บาหลีนะคะเดี๋ยวไป
คือลุกขึ้นมาทำงานใช้ชีวิต
เอ่อ ฟิลิปปินส์
ลุกขึ้นมาทำงานได้อย่างมีชีวิตคุณภาพ
ล่าสุดไปประท้วงเขื่อนไซยบุรี
โอ้โห
แล้วก็ลงออกทีวีไอ้เรามองไอ้ผม dreadlock นี่มันเพื่อนเรานี่นาก็เลยเข้า Facebook ไปถามภรรยาภรรยาบอกว่าเดี๋ยวนี้ฉันมีความสุขมากเพราะว่าฉันได้กลับมาใช้ชีวิตเหมือนเดิม
เขาเลิกเหวี่ยงฉันแล้ว
แล้วก็ไม่ได้คิดด้วยว่าสามีจะหายนะคะ
ฮะ
ปรากฏว่าเมื่อสามเดือนที่แล้วดิฉันอยู่เชียงใหม่เขาอยู่โรงพยาบาลโทรมาแล้วเสียงเขาเนี่ยโอ้โหโอ้สามีเขาว่าไม่มีเชื้อมะเร็งอยู่ในตัวแล้ว
อืม
หาซึ่งเขาก็เชื่อว่ามันมาจากการรักษาของเขาแต่ในขณะที่คนไข้ที่อาการมาใกล้เคียงกันก็เห็นนอนกันหมดทุกคนเลยมีไอ้เจ้าคนนี้ที่
อืม
ทีนี้ก็นี่เพิ่งสองวันที่แล้วค่ะอาจารย์โทรมาอีกแล้ว
ครับ
อืม
ว่าไปตรวจซ้ำครั้งที่สองคือสามเดือนอ่ะมันต้อง follow up นะ
อ่า
อ่า
ก็ไม่พบอีกเลยแต่ว่าไอ้เจ้าเพื่อนคนที่เป็น
อืม
artist เนี่ยตอนนี้คือมีเบาหวานเข้ามาแทรก
อ่าฮะอ่าฮะ
เพราะว่าโรคตับเขาต้องให้กินหวานกินหวานใช่ไหมคะ
ครับเพราะไม่มีแรงอ่า
ทีนี้ไอ้นี่ก็หนึ่งรายที่แบบภูมิใจมาก
โอ
อืม
แล้วมีค้วามสุขมากนะแล้วรายที่สองก็เป็นสามีเพื่อนอีกคนนี้เขาเป็นคนไทยนะคะอาจารย์แต่เป็นคนไทยที่เป็นฝรั่งอ่ะ
อืม
คือแบบไม่ได้กินเงินฉันหรอกบอกพี่พูดเหมือนหนูเลยหนูก็พูดอย่างนี้ไอ้เรื่อง
อ่า
อืม
กลัวโดนหลอกเนี่ยเสียหน้าเนี่ยกลัวกว่าเสียเงินอีก
กับ
เสร็จเขาก็มาเห็นศิลปินคนนี้ซึ่งเหมือนเขาทุกอย่างคือตับแข็งทั้งก้อนแล้วเป็นมะเร็งระยะประมาณ
อืม
สองสามที่
สองถึงสาม
ต้องฉีดเข้าไปอันนั้นเขาก็ทรีตอยู่ที่สวนดอกที่เชียงใหม่
ฮะ
ครับ
ปรากฏว่าดิฉันก็พาเขาไปซื้ออะค่ะบอกอ้าซื้อตรงนี้นะพี่
อืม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 
อย่างนั้นอย่างนี้ตอนแรกซื้อให้ก่อนด้วยด้วยความกลัวเขาไม่กิน
อืม
อ่า
แล้วก็
หวังดี
หวังดีค่ะแล้วก็เราสงสารเพื่อนเราไงที่เป็นผู้หญิงอะ
ค่ะ
ครับ
ที่แบบคือเขาหดหู่มากแล้วโพสต์
อืมต้องอยู่กับคนเหวี่ยง
โพสต์แต่เรื่องความตายแต่กลัวนะไม่ใช่ปลงนะคะโพสต์
อืม
Facebook เนี่ยแต่เรื่องความตายแต่ไม่ได้มีมรณานุสติอะไรนะ
อืม
อ่า
อ่าแล้วก็หงุดหงิดแล้วก็มึนศีรษะแล้วก็นอนทั้งวัน
โอ้คือไม่ลุกขึ้นมาสู้ไม่ลุกขึ้นมา
เขาบอกเช้าขึ้นมาเนี่ยมันหนักมากเขาบอกใครไม่เคยเป็นโรคตับไม่รู้มันเพลียแล้วมันหนักมันเหมือนโลกมันถล่มลงมาครึ่งหนึ่ง
อืม
ปรากฏว่าเขาก็ทานนี่เขาทานมาได้ประมาณแต่อันนี้เขาทานน้ำมังคุด
ครับ
อืม
แล้วเขาเป็นคนทำอะไรทำจริงเขาก็เข้ามาในเว็บไซต์นะคะของบิมเข้ามาดูและความที่เขาเป็นหัวฝรั่งแล้วภาษาอังกฤษคล่องปรือไม่ดูสัมภาษณ์คนไทยนะคะไปดูที่ดอกเตอร์พิเชษพูดภาษาอังกฤษ
หาข้อมูลเลย อืม
นะต้องใช้ภาษาอังกฤษแล้วถึงจะรู้สึกว่ามันใช่อะไรเงี้ยแซวเขาแซวเขาปรากฏว่า
<laughs>
พอเจอดิฉันที่ไหนในเชียงใหม่เนี่ยเขาเขาอาวุโสแล้วนะคะก็เป็นผู้ใหญ่กว่าเราเยอะเขาจะเดินเข้ามาแล้วบอกนี่ง่ายอุ้มที่มีบุญคุณกับชีวิตผม
อืม
ที่ทำให้ผมเนี่ย ทุกวันนี้เขาบอกว่ากลางวันก็ไม่ต้องนอน
อืม
สามสี่ทุ่มแล้วเขาเป็นเขาเป็นมีธุรกิจใหญ่อะฮะเพราะฉะนั้นเขาต้องไปดูแลธุรกิจ
ร่างกายแข็งแรงขึ้นว่างั้นเถอะ
ไม่อ่อนเพลีย แต่ว่าเขาเป็นคนมีวินัยมาก
อืม
คือเช้าขึ้นมาน้ำมังคุด
ครับ
แล้วก็สามสามสาม
อืม
อ๋อ
คือเป็นมีวินัยมากพอ
ทุกวันนี้ดีขึ้น
พอเวลาใกล้ๆหมดเนี่ยเขาก็จะบอกว่าอุ้ม พี่ใกล้ๆจะหมดแล้วนะอุ้มไปซื้อให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยเรา
อืม
อืม
ก็อุ้ยภูมิใจเสนอเพราะว่าแล้ว ปรากฏว่าแฟนเขาเนี่ยก็สุขภาพจิตดี
ครับ
เพราะเขาก็คือเพื่อนเราอ่ะ
อืม
นี่ก็เป็นสองรายที่เอ่อเรียกว่าเห็นผลจนเราเนี่ยแบบขนลุกเลยอ่ะเวลาที่เขามาบอกนะคะค่ะค่ะ
อืม อืมอืมอืม วันนี้ขอบคุณมากเลยครับอาจารย์หนุ่มครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ